เรียนเตรียมทหารเนี่ย เท่ากัน
ค่ะ
คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดนักเรียนในสิบณเวลานั้น ถ้าปัจจุบันมีนักเรียนสิบ สองพันสองร้อย คน สองพันสองร้อย นาย ก็จะได้เป็น นักเรียนเตรียมทหาร ยี่สิบสอง
ค่ะ
แต่ว่าวิธีการในแต่ละห้วงเวลาอาจจะแตกต่างกันไป
ค่ะ
ในในห้วงเวลาของน้องวิจักรเนี่ยก็เอาคะแนน ที่เรียนเลยเพราะเขาเรียนปีเดียว เอาคะแนนที่หนึ่งถึงที่เท่าไหร่นะ
สิบห้าครับอาจารย์
สิบห้า
อ๋อ นี่ได้ที่แปดพี่วิจักรสอบได้ที่แปดค่ะ
เบ็ดเสร็จเลย อะไรอย่างนี้เลยแต่ของปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเอาคนที่ได้คะแนน อาจจะไม่ใช่เท่านี้อาจจะเยอะกว่าจำนวนหนึ่งมากกว่าจำนวนหนึ่ง
อา ค่ะ
แล้วก็มาสอบรวมอีกต่างหากเพราะว่าเขาเรียนหลักสูตรของใหม่ในปีครึ่งละปีครึ่งละ
อา ค่ะ
เอ่อตรงเนี้ย ถ้าอยากรู้ต้องไปเป็นทหารก่อนแล้ว เดี๋ยวค่อยจะไปรู้ข้างในต่อ
โอ้โห ดิฉันอาจจะโอกาสค่อนข้างยากนะคะ ต้องต้องให้ชายไทยทางบ้านเนี่ยไปรับโอกาสตรงนี้ เอ๊ะ แอบแอบกระซิบนิดนึงได้ไหมคะ แล้วถ้าเป็นทหารกองประจำการมีแต้มต่อสำหรับการเข้าศึกษาเป็นนักเรียนในสิบหรือว่าเป็นนักเรียนเตรียมทหารเนี่ยเพิ่มมากกว่าปกติไหม
นะ มากกว่ามากกว่าเยอะครับ คนที่จะไปเป็นนักเรียนสิบปัจจุบันเนี่ยท่านผู้จัดการบกท่านให้นโยบายชัดเจนว่า ขั้นต่ำนะครับตอนนี้ เราให้มาจากฐานกองประจำการ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากน้องๆพลเรือน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี้ ถ้าสมัคร ถ้าสมัครร้องขอเข้าไปนะครับ เราแข่งในกลุ่มเองเนี่ยตรงนี้ได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ได้ต่างหากถ้าคุณคะแนนหลุดจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้มาสอบแข่งโควต้ารวมได้อีกคือโอกาสเยอะให้หมดนะครับพูดง่ายๆให้แล้วให้เล่า
อ๋อ <laughs> พี่วิจักรก็คือตัวอย่างที่เล่าได้เป็นอย่างดีท่านหนึ่งของวันนี้เลยนะคะ
อ่า
ที่เราเชิญมาเป็นยังไงรู้สึกว่าคุ้มค่าไหมคะสำหรับการเข้ามาเป็นทหาร
อืม ก็คุ้มค่าเลยครับคุ้มค่าถือว่าการเป็นทหารนี่ก็คือให้ชีวิตเลยเหมือนเหมือนเป็น ชีวิตชีวิตใหม่เลยนะครับที่มาอยู่ตรงจุดนี้ได้ก็จุดเริ่มต้นจากการเป็นทหารกองประจำการเลยนะใบแดงในวันนั้นนี่เปลี่ยนชีวิตเลยครับ
อืม ค่ะ
ครับ
คุณแตงกวาครับขอนิดนึง
ค่ะเชิญค่ะ
นี่คือตัวอย่างที่ ตัวอย่างในเชิงบวกที่ค่อนข้างมีคุณภาพสูงด้วยเพราะว่าน้องเข้ามาจากฐานกองประจำการ น้องพลทหารแล้วกัน มาเป็นนักเรียนสิบ มาเป็นนักเรียนเตรียมทหารตอนนี้เรียนโรงเรียนเสนาธิการทหารบกอยู่เพราะถือเป็นสถาบันการศึกษาชั้นสูงกองทัพบก
อืม ค่ะ อ๋อ นี่คืออยู่หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่หนึ่งร้อยหนึ่ง
แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตเป็นผู้บัญชาหรือฝ่ายบริการระดับสูงกองทัพบกต่อไปได้
ค่ะ โอ้ขออนุญาตฝากตัวไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวพูดพูดคุยเพียงเท่านี้ก่อนค้างไว้ก่อนมาน้องอีกสองท่านที่ยังเป็นทหารกองประจำการอยู่ก่อนนะคะ
ที่หลังครับ นี่เป็นนักเรียนสิบแล้ว
อ่า คนนี้เป็นนักเรียนในสิบแล้ว แต่ก็ยังอยู่ในกองประจำการอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
คือคือยังไงนะคะ
ก็คือน้องที่เป็นฐานกองประจำการเดิมเนี่ยแล้วมาเป็นนักเรียนสิบเนี่ยเขาก็ยังมีฐานะเป็นเป็นฐานกองประจำการด้วยเป็นนักเรียนสิบด้วยมีสองสองหมวกในในคนเดียวกัน
อืม อ๋อค่ะ
เอางี้ดีกว่า
อ่ะงั้นคงต้องให้น้องสุวินัยเล่าถึงจุดเริ่มต้นของการเข้ามาเป็นทหารกองประจำการก่อนค่ะ
ครับ
อะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชีวิตเรามาอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ่าจุดเริ่มต้นของผมนี่คือผมได้แนะได้รับคำแนะนำจากรุ่นพี่ที่อยู่แถวบ้านครับ ก็เขาแนะนำมาบอกว่าอยู่ในนี้ก็ สบายดีครับก็ มีการฝึกอะไรก็สนุกสนานดีครับ พอผมก็ตอนนั้นช่วงนั้นก็ผมอายุประมาณสิบแปดครับก็ย่างเข้าสิบเก้าก็
อืม
พอผมเข้าไปฝึกปุ๊บก็ได้เรียนรู้ถึงเรื่องระเบียบวินัย แล้วก็ในการเป็นอยู่ของ ทหารที่อ่า เรียกว่ายังไงครับก็ ดีอยู่ในระดับหนึ่งก็คือเพิ่มพูนความสามารถของตัวเอง
ค่ะ
คือให้อยู่ในระดับที่ อ่าสูงที่ทำงานได้ครับ
ค่ะ สุวินัยสมัครเข้าเป็นทหารกองประจำการใช่ไหมคะ
ครับอ่าสมัครเขาเป็น
ค่ะ
อ่าทหารเนี่ยครับเป็นทหารกองบัญชาการครับแต่ว่า วงเล็บอาสาสมัครครับ
อืม
อ่าคือสมัครที่หน่วยเลยครับคือหน่วยกองพันจู่โจมรักษาพระองค์ครับ
ค่ะ
คือใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงชีวิตของการฝึกมันเหมือนที่คิดไว้ตอนแรกไหม เราเคยกังวลไหมคะก่อนจะเข้ามาสู่รั้วของทหารว่าการฝึกมันจะต้องโหดแน่ๆเลย พอฝึกจริงรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ความรู้สึกจริงครับเมื่อพอเมื่อไปสัมผัสแล้วความรู้สึกก็ มันก็ ผมก็มองจากคนอื่นเขาก็ผ่านมาได้ผมก็ทำได้ครับก็ไม่หนักมาก ก็เราก็ต้องมีความพยายามหน่อย พูดถึงเรื่องการเป็นอยู่ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยแล้วก็ตัวเพื่อนที่เขาดึงเราด้วย
ค่ะ
ครับ
การการเป็นอยู่เป็นยังไงพอจะขยายความให้คุณผู้ชมฟังได้ไหมคะ เช่นการกินการนอนการฝึกมันโหดจริงไหมมันลำบากหรือเปล่า
ก็ส่วนเรื่องการฝึกนี่ก็ ไม่ลำบากครับก็มีข้าวกินตลอดก็
อิ่มนะกินอิ่มค่ะ
ตามใช่ครับกินอิ่มครับแต่คือเราก็ต้องทำงานด้วยคือเราก็ต้องฝึกด้วยเพื่อให้หน่วยหน่วยเราคือดำรงสภาพความเป็นที่หนึ่งครับยอดเยี่ยมได้ครับ
อ๋อค่ะแล้วสนใจอยากจะต่อยอดแบบพี่วิจักรไหมคะเพราะตอนนี้เราเป็นนักเรียนในสิบอยู่ด้วยใช่ไหมอยากจะต่อยอดในเส้นทางทหารอาชีพไหมคะ
ก็ประมาณนั้นครับ ครับ อ๋อก็คิดไว้แล้วครับว่าต่อยอดครับ ก็อยากจะ ไปเป็นนายทหารก็ดูแลแล้วก็ อ่า สืบสานครับ เพื่อแบบให้ทหารมีคุณภาพขึ้นครับมันครับ
อืมครอบครัวเราชอบเรื่องการเป็นทหารอยู่แล้วด้วยไหมคะ
อ๋อก็ทางครอบครัวก็เป็น อย่างพ่อก็เป็นทหารอยู่แล้วครับ
อืม
ก็เขาก็สนับสนุนด้วยทางหนึ่งครับ
ค่ะมีประสบการณ์แบบอารมณ์ว่าบางบ้านเนี่ยนะคะเห็นลูกใส่ชุดทหารครั้งแรกคุณแม่ถึงกับน้ำตาไหลอะไรแบบนี้เลยพอจะเล่าอะไรลักษณะอย่างนี้ให้เราฟังได้ไหม
ก็ ผมก็ตอนนั้นผมก็จบอ่าหลักสูตร อ่าล่มครับ ก็ได้พักกลับบ้าน ก็กลับไปก็พ่อผมก็ ก็ดีใจครับลูกประสบความสำเร็จครับ ก็ยินดีด้วยก็
อืม
ถ่ายรูปคู่อะไรนี้ครับประมาณนี้ครับครับ
ค่ะเออมันเป็นสิ่งที่ลูกเราทำแล้วลูกเราภาคภูมิใจด้วยพ่อแม่ก็ภูมิใจด้วยใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ฟังแล้วก็ขนลุกเหมือนกันนะคะนี่มาที่น้องต้าอูบ้างโอ้ต้าอูก็เป็นคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะปัจจุบันมาเป็นทหารกองประจำการหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงเราจับใบแดงเข้ามาถูกไหมคะผลัดเท่าไหร่นะ
ครับ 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 ผัดสองหกห้าครับ
ผลัดสองหกห้าตอนนี้ก็เท่ากับว่าฝึกมาเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งและประมาณ
ใช่ จบไปแล้ว